สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ เช่นเคยครับกับช่วงแรกของรายการเรานะครับช่วงเมนูประจำตัวหรือว่า Signature Dish นะครับจะเป็นช่วงที่เราจะมาทำความรู้จักกับเชฟผู้ท้าชิงผ่านทางอาหารของเขานะครับว่าฝีมือของเขาเนี่ยจะเก่งพอที่จะสามารถเข้าไปเผชิญหน้ากับเชฟกระทะเหล็กของเราได้หรือเปล่าวันนี้ครับแขกรับเชิญของเรามีใครบ้างไปพบกับพวกเขาเลยครับ กลับมาแล้วท่านแรก
ครับผมสวัสดีครับดีเจชาวๆครับผมไม่หล่อไม่เล้าใจครับ
ท่านที่สองครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ กิ๊กคังกมลค่ะ
ท่านต่อไปนะครับ
สวัสดีครับเต็งหนึ่งกฤษณกันนะครับ
หล่อ
ท่านที่สี่ครับ
สวัสดีค่ะ ตาลกัญญาค่ะ
และน้องคนสุดท้องครับ
สวัสดีค่ะ น้องชื่อนวรัตน์ค่ะ น้องเนาค่ะ
โอ้โห นี่น้องใหม่มาแรงจริงๆนะครับผมและแน่นอนครับอาจารย์จำนงและพี่อิงครับ พี่เชา
ครับ
หายไปไหนมา
ก็ทางรายการได้ส่งไปศึกษาเกี่ยวกับเมนูนะฮะทางด้าน อาหารทางประเทศจีนมาครับผม
เอาจริงป่ะอย่างนี้ต้องได้เมนูแปลกๆมาเยอะเลย
ได้มา 2-3 เมนูฮะ
ฮะโอ้ยอะไรบ้างครับ
มีแมวดำตุ๋นยาคุม ครับผมสะดือปวกผัดพริกแกง
สะดือปวกผัดพริกแกงครับ
แล้วก็มียำปลาดุกแอฟโฟครับผม
ยำปลาดุกแอฟโฟนะครับผมต่อไปน้องกิ๊กนี่น้องใหม่เลยก็เพิ่งถ่ายหนังมาใหม่ๆเหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะเรื่อง
ยัง ไม่ฉายใกล้จะฉายแล้วนะครับเรื่องอะไรครับ
ใช่ค่ะ อาร์ตไอดอลอยากให้เธอรู้ว่ากูติสค่ะ
นางเอกใหม่คู่กับพระเอกใหม่ด้วย
ใช่แล้วค่ะ
แม่เห็นกิ๊กแล้วเหมือนอยู่ป่าดงดิบเลยนะฮะ
ทำไมคะ
เห็นที่ไรแล้วหลงทุกทีเลย
มาถึงคนนี้จริงๆครับไม่ได้มารายการเราสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับเป็นไงบ้างมีประสบการณ์เรื่องอาหารอะไรมาเล่าให้เราฟังไหมครับพี่จิ๊กครับ
ชอบกินหอยชักตีน
เป็นไงฮะหอยชักตีน
เอา ไม้จิ้มฟันชักออกมาชักออกมาเป็นตีนแล้วก็ใส่เข้า
แต่จริงๆแล้วมันก็มีตีนชักออกมาแล้วก็ดึงมันได้ไม่ใช่เหรอพี่
สวัสดีค่ะ
วันนี้ไปแล้ว
ประธานสนาครับวันนี้เชฟผู้ท้าชิงของเรานี่เป็นใครครับมาจากไหนครับ
ขอพูดสั้นๆเลยครับ
ครับ
เป็นเชฟคนที่คุณคาดไม่ถึงเลยครับ
ยังไงนะครับบอกว่าเป็นคนที่ผมเองก็คาดไม่ถึง
ใช่แล้วครับ
เอาล่ะคาดไม่ถึงยังไงผมว่าเราต้องไปเจอกับตัวเลยครับผมเชิญครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ เดี๋ยวก่อน
ผมติดตามตลอดเลยเชฟฉีชีดีเถื่อนคนนี้เนี่ย
นะฮะ เดี๋ยวก่อน มายังไงจะมาแข่งอีกเราชนะไปแล้วอ่ะ
เปล่าครับวันนี้ไม่ได้มาแข่งจะมาแนะนำเพื่อนที่เป็นเชฟด้วยกันนะครับ
อ้าว อ๋อ ปะโถเอ้ย
ตอนนี้กลายเป็นนักปั้นมือทองแล้ว
นะ
ไม่เชฟกระทะเหล็กนี่แพ้ผมมาแล้วอ่ะ
นะครับผมคือจะเอาบรรดาเพื่อนเชฟเนี่ยที่เป็นอยู่ในแวดวงอาหารจีนด้วยกันมาถล่มเชฟกระทะเหล็กอาหารจีนของเราเลยเหรอครับ
ครับสุดยอดเหมือนกันครับคนนี้
สุดยอดเหมือนกันเลยนะครับผมเอาละผมชักอยากรู้จักแล้วเพราะฉะนั้นผมว่าเราไปทำความรู้จักกับเขาสักนิดหนึ่งดีกว่าครับ
และเขาคนนี้มีนามว่าเชฟวิลาเหมุทัย เชฟหนุ่มไฟแรงสูงแห่งโรงแรมดุสิตปรินเซสศรีนครินทร์ เขาคือเชฟสุดยอดนักประดิษฐ์ผู้รังสรรค์ความแปลกใหม่ให้กับอาหาร
ผมฝึกทำอาหารทุกวันผมคิดเมนูสร้างสรรค์ทุกวันคือสิ่งที่ผมจะนำมาล้มเชฟกระทะเหล็กให้ได้
ด้วยประสบการณ์ศาสตร์แห่งอาหารจีนที่ได้รับคมวิชาจากสุดยอดเชฟชาวฮ่องกงมานับไม่ถ้วนจนรังสรรค์เป็นเมนูความอร่อยที่สุดไร้เทียมทาน
และผมคิดว่าอาหารของผมเนี่ยคือชีวิตของผมที่ออกมาจากการสร้างสรรค์ถ้ามองอาหารตัวจานนี้ปุ๊บจะต้องนึกถึงเชฟวิลาศครับ
และนี่แหละครับเชฟวิลาศสุดยอดเชฟผู้สร้างนวัตกรรมความอร่อยลงบนจานอาหารที่จะมาท้าชิงกับเชฟกระทะเหล็กในวันนี้
ผมคิดว่ามีดของเชฟกระทะเหล็ก คงจะเก่าและบิ่นผมจะหักมีดของเชฟกระทะเหล็กด้วยมือของผมเตรียมตัวไว้ให้ดี
เชื่อแล้วว่าเขาไปสรรหาของเขามาจริงๆเชฟพบกับเขาเลยครับเชฟวิลาศครับ สวัสดีครับ และนี่ก็คือเชฟวิลาศนะครับเป็นเพื่อนของเชฟฉีที่ส่งมาเพื่อปราบเชฟกระทะเหล็กของเราในวันนี้ครับ พี่อิงครับ
ครับ
ข้อมูลเกี่ยวกับเชฟวิลาศของเรานี่เป็นไงบ้างครับ
เป็นเชฟหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงสูงครับแล้วเป็นผู้ที่มีความใฝ่ฝันหลงไหลในการทำอาหารจีนก็มาเริ่มล้างกระทะล้างเขียงนะครับแล้วขึ้นมาเป็นมือเขียงมือกระทะจนไต่เต้ามาเป็นซูเชฟหรือหัวหน้าพ่อครัวห้องอาหารจีนนะครับที่โรงแรมดุสิตปรินเซสศรีนครินทร์ตอนนี้ครับ
ครับ
ยังไม่พอนะครับ <laughs> และปัจจุบันนี้นะครับเขาถือว่าเป็นสุดยอดเชฟนักประดิษฐ์เลยครับเพราะเขาชอบประดิษฐ์สร้างสรรค์เมนูใหม่เนี่ยจีนใหม่ๆแบบสไตล์ modern ไม่ซ้ำแนวใครเลยต้องเรียกว่าเป็นหนึ่งในใต้หล้าฟ้าเมืองไทยเลยครับ
นะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับครับไม่เป็นไรครับ
โอ้โห พี่ฉีครับพี่ฉีได้มีการบอกเทคนิคหรือว่าเคล็ดลับนะฮะให้กับเชฟวิลาศไหมครับว่าจะต้องทำอย่างไรถึงจะเอาชนะเชฟกระทะเหล็กของเราได้
ทุกคนนะครับ มีจุดอ่อนเหมือนกัน แค่เราอุดจุดอ่อนของเราเพื่อทะลวงจุดอ่อนของคู่แข่งก็พอแล้วครับ
โอ้โห คำคม สุดยอด
โคตรแอคเลย
สุดยอดเขาแชมป์เขาชนะมาแล้วเขาบอกทุกวันนี้นี่ที่ร้านนี่นะครับแม้แต่ต่างชาติมาก็ขอให้เขาถ่ายรูป
อ๋อคือถ่ายกับพี่ฉีฮะ
เอาครับถ่ายให้เขา
ตลกมากเลยอ่ะ
สุดท้ายแล้วมีอะไรอยากจะบอกกับเชฟวิลาศไหมครับ
ผมบอกเพื่อนผมหมดแล้วครับ
ครับ
แต่ผมอยากจะฝากบอกเชฟกระทะเหล็ก ว่า เชฟกระทะเหล็กแพ้ผมมาแล้ว แล้วเทปหน้านี่ เชฟกระทะเหล็กก็แพ้เพื่อนผมเหมือนกันครับ
คุยแทนเพื่อนด้วย
ใจขนาดนั้นด้วย
โคตรแอคเลยอ่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับเชฟฉีหน่อยครับขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยวประจำที่เลยเชียร์เพื่อน นะครับ เอาละครับได้ฟังหลายๆคนนะฮะเชฟฉีก็ดีพี่อิงก็ดีนะครับผมโอ้โหเชียร์เชฟวิลล่ากันใหญ่เลยคราวนี้มาคุยกับเจ้าตัวเขาดีกว่าครับผม สุดยอดแห่งเชฟนักประดิษฐ์เนี่ย ได้มายังไงครับ
ผมเป็นเชฟรุ่นใหม่ครับชอบประดิษฐ์คิดค้นสร้างสรรค์อาหารอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาไม่เหมือนกับเชฟรุ่นเก่าที่ย่ำอยู่กับที่ตลอดเวลาเช่นเดียวกัน
โอ้โหเดี๋ยวเชฟรุ่นเก่าที่ย่ำอยู่กับที่ที่คุณกำลังพาดพิงถึงเชฟกระทะเหล็กของเราท่านไหนหรือเปล่าครับ
ใครอายุเยอะก็รับไปก่อน
โอ้
คุยแล้วแก
เอา ว่าถึงคอนเซปต์เลยดีกว่าสำหรับเมนูประจำตัวที่คอนเซปต์คืออะไรครับ
เป็น เมนูอาหารขึ้นเหลานะครับ
ครับ
ผมจะนำเมนูนี้นะครับมาคิดสร้างสรรค์ใหม่ถ้าเกิดใครได้ลองรสชาติไปแล้ว ผมคิดว่าคงจะลืมรสชาติมันไม่ลง
โอ้โห เอาล่ะ ผมว่าเราอย่ารอช้ากันเลยดีกว่าครับเชิญวัตถุดิบครับ และนี่ก็คือวัตถุดิบนะครับผมที่ทางเชฟวิลล่าจะมาใช้ในวันนี้ครับ ห่านครับโอ้โห
ห่านวัตถุดิบที่นิยมเลี้ยงกันมากในครัวเรือนไทยเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายทนต่อสภาพอากาศและไม่ค่อยเป็นโรคเป็นวัตถุดิบคุณภาพเยี่ยมอีกชนิดหนึ่งที่อุดมไปด้วยโปรตีนไขมันและปริมาณคาร์โบไฮเดรตซึ่งให้พลังงานที่มากกว่าเนื้อไก่และนิยมนำมาประกอบอาหารเลิศรสระดับเหลาทั้งในภัตตาคารหรูและโรงแรมระดับ5ดาวเลยทีเดียวครับ
ห่านนี่ก็สำหรับคนไทยเรานะครับก็จะคุ้นเคยอยู่แล้วพวกร้านห่านพะโล้เอยอะไรเอ่ยใช่ไหมครับพี่
จริงๆโดยทั่วไปนะครับที่เราทานเป็ดปักกิ่งในภัตตาคารเนี่ย
ครับ
ก็จะใช้ห่าน
อ๋อใช้ห่านนะฮะจริงๆแล้วคือเป็นห่านเหรอครับ
ห่านนะ
ส่วนมาก
ส่วนมาก
ครับ
จริงเหรอครับอาจารย์
ส่วนมากครับ
เป็นห่าน
เพราะว่าเนื้อเป็ดจริงๆบ้านเราตัวจะเล็ก
ครับ
นะแล้วก็พอไปทำปักกิ่งแล้วนะมันจะไม่มีเนื้อ
ครับ
ครับ
เชฟครับเมนูที่จะทำนี่เรียกว่าเมนูอะไรครับ
9ตำนานวิหกเพลิงครับ
9ตำนานวิหกเพลิงโอ้โห โอ้โห ตำนาน9วิหกเพลิง
ครับ
นะครับผมแต่ว่าถ้าจะแปลนี่มันงงมาก
ขนาดไทยเป็นไทยยังงง
ใช่ใช่แต่ว่ามีชื่อภาษาอังกฤษครับผม Phoenix Dancing in Nine Heavens Phoenix Dancing in Nine Heavens แปลว่านกไฟที่กำลังเต้นเริงระบำนะครับผมอยู่บนสวรรค์ชั้น 9 ครับ
โอ้โห
อ้ยา แต่ผมกำลังงงกับตัวเลข 9 มากว่าทำไมต้องเป็นสวรรค์ชั้น 9 ครับเชฟครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็คือเป็ดปักกิ่งนะครับ
ครับ
แต่ผมจะนำเสนอในทางที่ผมเป็นเชฟนักประดิษฐ์นะครับคิดค้นผมก็จะนำเสนอทั้งหมดเป็น 9 แบบนะครับ
ทำเป็ดปักกิ่ง 9 อย่าง
ใช่ครับ
ใน 1 เมนู
ใน 1 เมนู
โอ้แล้วจะทันเหรอครับเชฟวิราช
ทันครับ
ครึ่งชั่วโมงนะฮะเราให้
ผมมั่นใจว่าทันครับ
มั่นใจว่าทัน โอ้โห
คุยทั้งแก๊ง
ไม่แล้วแกหน้านิ่มหล่อเลยผมมั่นใจว่าทันครับ
แอคเหลือเกินตั้งแต่พี่ฉีแล้ว
พร้อมไหมล่ะครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทันไม่ทันเริ่มครับ
ไป
เอาละครับตอนนี้นะครับเริ่มเลยว่องไวมากนะครับก็เอาห่านนะครับมาล้างน้ำนะครับ สับนะครับส่วนปีก นะครับ นาน
นี่ต้องใช้ลิ้นด้วยใช่ครับเนี่ย
ใช้ลิ้นด้วยครับ
อ๋อนี่คือการนะฮะหั่นลิ้นออกนะครับโอ้โหสวยงามมากนะครับ
ก็จะมีไส้นะครับมีตับนะครับแล้วก็มี
ใช้หมดเลย
ใช้หมดเลยครับทุกส่วนเลยครับ
ทุกส่วนเลยนะครับนี่คือวิธีการทำที่ถูกต้องนะครับ
ผมเพิ่งเห็นกัน
นี่คือเอาไส้มาพันกับตะเกียบ
ใช่ครับผม
สุด
ๆรายการสดจริงๆเลยนะครับ
สดมากครับ สดครับสดแท้ๆครับ9เมนูนี่เมนูแรกคืออะไรครับ
ผมก็จะนำตัวห่านเนี่ยนะครับเข้าเตาอบก่อนนะครับ
อ๋อเข้าเตาอบนะครับ
ครับผม
คือยังไงต้องทำให้เป็นปักกิ่งก่อน
ใช่ครับ
คือไป อบให้หนังกรอบใช่ไหมครับพอล้างสะอาดเสร็จแล้วนะครับนี่คือซีอิ๊วดำใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมจะทำขึ้นสีห่านก่อนนะครับ
ครับผม
เสร็จแล้วก็จะนำเข้าไปอบประมาณ 30 นาทีพอดีเลยครับ
อ๋อครับผม อุณหภูมิในเตาอบนี่เราตั้งไว้เท่าไหร่ครับ
200 องศาครับ
200 องศานะครับ อันนี้คือลิ้นนะครับ
ครับผมครับ
พี่วิราชทำช้าๆหน่อยครับคนทางบ้านดูไม่ทัน
ใช่
ไม่ได้ครับเรามีเวลาจำกัดไว้นะครับเอาครับจะเสิร์ฟทั้งหมดเนี่ย9เมนูก็แสดงว่าก็ต้องทำเรียงใช่ไหม
ใช่ครับผม
ทีละอย่างเราจะเริ่มต้นด้วยอะไรก่อนครับ
เริ่มด้วยไส้นะครับ
ฮะ
ตัวนี้นะครับคือตัวนี้กำลังต้มอยู่นะฮะ
แล้วที่ลงไปต้มในนั้นเป็นน้ำต้มอะไรอยู่ครับ
เป็นน้ำซอสที่เราเตรียมไว้นะครับ
ครับผม
ครับ
ก็จะใช้เวลาประมาณ 4-5 นาทีก็จะได้แล้วครับเป็นหนึ่งตัวนะครับ
ต้มไม่นานนะครับ
ครับผม
ผมนี่ก็ผ่านไปประมาณสัก5 นาทีนะฮะก็คือสำหรับเจ้าลิ้นกับไส้
ก็ได้ที่แล้วนะครับ
ลิ้นได้ที่แล้วนะครับ
ก็ขาก็ได้ที่แล้วด้วยนะครับ
โอเค โอ้ดูเปื่อยจังเลยอ่ะ
ครับผม
นี่ก็จะ ลงลิ้นไปก่อนเลยนะครับตรงนี้
ลงลิ้นเลยด้วย
ลงลิ้นไปก่อน
มีลงลิ้นด้วยนะครับ
เสร็จแล้วผมม้วนขาห่านนะครับปกติจะเสิร์ฟเป็นน้ำแดงทั่วไปแต่วันนี้ผมจะเสิร์ฟเป็นเย็นนะครับวันนี้
เป็นเย็นนะครับ
ใช่ครับ
เลยจบเลย
สวยงาม
อันนี้คอนเซ็ปต์ก็คือเสิร์ฟเย็นนะครับ
เสิร์ฟเย็นนะฮะ
เสิร์ฟได้ทั้งลิ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ขาห่านนะครับ
นี่เดี๋ยวก่อนแป๊บเดียวนี่คือไป2แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับไปที่เมนูที่2แล้วครับตอนนี้
นี่เมนูที่2เสร็จแล้วนะครับโอ้สวยงาม
ก็จะมีเมนูยำอีกตัวหนึ่งก็คือยำไส้เป็ดนะไส้ห่านนะครับ
ครับ
ยำไส้ห่าน อันนี้ก็แสดงว่าคล้ายๆยำจีนยำแบบจีน
อันนี้เรียกว่าอะไรครับ
ลิ้นเป็ดเย็นเสิร์ฟกับพริกหวานนะครับ
ลิ้นเป็ดเย็นเสิร์ฟพริกหวาน
อันนี้เป็นขาห่านเสิร์ฟเย็นกับซอสเสฉวนนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นไส้เป็ดเสิร์ฟกับ ซอสเซี่ยงไฮ้ครับ
โอ้โห
มา3แล้ว
3แล้ว
แต่เวลาดีมากนะ
ครับ เชฟครับแล้วเชฟคิดว่าเชฟจะมีเทคนิคอะไรหรือว่าความสามารถตัวไหนที่จะสามารถเอาชนะเชฟกระทะเหล็กของเราได้ไหมครับ
ความแกร่งของผมครับ
ยอด
แล้วเชฟคิดว่าจุดอ่อนของเชฟกระทะเหล็กเนี่ยอยู่ตรงไหนครับ
คือความแกร่งของผมครับ
โอ้โห นะครับเมนูที่4นี่คืออะไรครับชื่อคือ
ตับห่านมันโถกวางตุ้งนะครับ
อันนี้หลักการเดียวก็เหมือนทอดโฟกานี่แหละใช่ไหม
ครับเหมือนกันครับผมครับ
พอข้างนอกก็จะได้สุกเกรียมๆข้างในยังแบบว่ายังนิ่มๆสุกกึ่งสุกกึ่งดิบอยู่นะครับ
ทีนี้ผมก็จะเอาแป้งออกมานะครับแล้วก็จะมีหมั่นโถนะครับที่เสิร์ฟกับฟอกาพอดีเลยนะครับ
โอเคตอนนี้แป้งหมั่นโถมาแล้วนะครับ
นะครับผมรับรองว่าเป็นที่แรกแน่นอนครับนะครับผม
ครับ
ตับห่านย่างซอสนะครับไวน์เมอร์โลนะฮะ
เสร็จแล้วครับพ่อ
ทีนี้ผมก็จะนำห่านของผมมาทำให้ดูว่าผมจะทำอะไรต่อ ขอที่แฝนเป็ดด้วยครับ
สีสวย
ครับตอนนี้ก็ไปเอาตะขอนะครับผมตะขอนะเกี่ยวห่านนะฮะมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็คือ
ผมจะนำห่านไปลงอ่างนะฮะตอนนี้
โอ้ยห่านลงอ่าง
ครับ
ใจเย็นนะครับ โอ้ยคุณเลย
โอ้ยนะครับ
อันนี้คือการทำจริงๆครับ
อันนี้คือจริงๆครับผม
โอ้แล้วสีเปลี่ยนเลยนะฮะ
เปลี่ยนสีจะ
สีก็จะเริ่มเข้มขึ้นสวยขึ้นนะครับ
แต่ว่าผมว่ามันต้องกรอบมากเลยตรงนี้
นะครับนอกจากนี้ผมก็จะมีอุปกรณ์เสริมที่ไม่มีที่ไหนทำมาก่อนนะครับ
โอเคครับขอเชิญอุปกรณ์พิเศษครับ ไซส์ใหญ่มาก
ขนาดทีมงานต้องเอาคนที่แอคที่สุดนะฮะมาเสิร์ฟ
นะครับ
เอาละครับผม
ขอ test ก่อนนะครับ
อันตรายไหมครับเราจะต้องคอยดูนะครับ นั่น นี่ อบทอดเผา อันนี้คือจะช่วยให้อะไรครับเชฟครับ
จะให้มันมีกลิ่นหอมขึ้นแล้วก็สีสวยขึ้นนะครับหนังกรอบขึ้นด้วยนะฮะ
ซึ่งเป็นเสน่ห์ของอาหารจีนเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ครับผมทีนี้ก็ได้ที่แล้วครับตอนนี้เสร็จแล้วนะ
ใช่ไหมฮะ โอ้โหสุดยอด นี่ครับใช้เทคนิคเพียงแค่นี้สำหรับเชฟนะแต่สำหรับเรานี่ต้องบอกว่าโอ้โหนะครับแค่นี้ก็ได้สีเป็ดที่สวยแล้วก็หอมขึ้นด้วยจริงๆกลิ่นนี่คือถึงนี่เลยที่จะจากตัวเป็ดนี่นะครับจะมาทำอีก4เมนูนะครับ
ใช่ครับผมครับจะได้เห็นว่าหนังเป็ดกรอบมากนะฮะตอนนี้
นี่ครับการสไลด์ ครับ
ก็ตอนส่วนแรกก็คือ
ครับ
หนังล้วนๆนะฮะตัวนี้
ครับ
ทีนี้มันก็จะเป็นส่วนที่ผมบอกว่าเป็นเนื้อนะครับก็จะเป็น
ครับผม
ครับ
ก็คือเอาแต่เนื้อนะครับนี่คือเราจะเอาแต่เนื้อแล้วนะครับ
นะครับหนึ่งชิ้นนะครับ เนื้ออย่างเดียวนะตรงนี้นะครับ
ครับ
ตัวที่3นะครับก็จะเป็น
ครับ
เนื้อกับหนังนะฮะตัวนี้
เนื้อกับหนังเนื้อแบบติดหนังนะครับ
ใช่ครับเนื้อกับหนัง
มีแบบหนังล้วนเนื้อล้วน
ครับผมครับ
แล้วก็เนื้อหนังติดกัน
ใช่ครับ
นะฮะก็คือเนื้อติดหนังนั่นเอง
ครับผมครับหนังเป็ดผมเรียบร้อยแล้วครับผมก็จะม้วนนะครับ
ครับ ม้วนด้วยม้วนให้เลย
ครับม้วนให้เลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็จะชุบน้ำตาลนิดนึงนะครับ
ครับโอ้เหมือนคล้ายๆโรตีนะครับเนี่ย
นะครับ
เฮ้ย
ครับเสร็จแล้วก็ส่วนที่2นะครับ ผมก็จะนี่คือเสิร์ฟแบบปักกิ่งทั่วไปนะครับก็จะมีแตงนะฮะ
ครับ ครับ
ก็จะมีเนื้อหนังนะครับผมก็จะวาง
นี่ใช้เนื้อหนังนะครับ
ใช่ครับผม
อ๋อคือเอาเนื้อเป็ดมาไว้ข้างนอกแทนที่จะไปอยู่ในแป้งนะครับเอาไว้ด้านนอก
ใช่ครับผมครับเป็นเมนูที่
อ๋อธรรมดาต้องอยู่ในแป้ง
ใช่ครับ
เสร็จไปได้อีกหนึ่งเมนูครับ
สุดยอด
นะครับเสร็จแล้วผมก็จะอีกหนึ่งตัวนะครับ
อันนี้อย่าไปคิดย้อนสอนนะฮะ
ตัวนี้เป็นเนื้อล้วนนะฮะ อันนี้ก็จะเสร็จนะครับพอดี7เมนู
เจ็ด
7
แล้วนะครับ
แล้ว
เมนูแล้วครับ
7 เมนูแล้วนะครับ
โอ้โห เหลือสองครับ
อ้าว
เวลาดีฮะ
เหลืออีก2เมนู
2เมนูนะครับ
อันนี้คือเนื้อเอามารวมกันเลย
เป็นเนื้อแล้วใช่ไหมฮะเชฟวิลล่า
ได้เลยนะครับ
พี่วิลล่าครับถ้าแบบชนะนี่ชีวิตพี่คิดว่าจะเปลี่ยนไหม
ชีวิตผมไม่เปลี่ยนไปครับ
นะฮะ
แต่เชฟกระทะเหล็กเขาจะเปลี่ยนไปครับ
โอ้โห โคตรแอ๊กเลยอะ
เพราะทุกครั้งที่เขาส่องกระจกเขาจะเห็นรอยแผลเป็นที่ผมฝากไว้ให้ครับผม
โอ้ยขอให้แพ้เรื่องความคุณเลย
ที่เป็นน้ำซุปของห่านก็คือราดไปบนตัว เนื้อ
ตัวเป็ด
ตัวเนื้อห่าน
ห่าน
นะครับไม่ต้องเยอะมากนะครับ
นะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ
ครับผม
ขอโทษนะครับอีกทีนึงครับเมนูที่8แล้วนะครับสุดท้ายเป็นเมนูที่9ที่ผมมีอีกหนึ่งเมนูนะฮะ
เมนูที่ 8 ครับ
ครับ
ก็อาจจะกรรม
นี่ครับ
เรียบร้อยบอสยังถึงไม่ไหวโอ้โหนี่สับสองมือเลย
โอ้โห
ไป
อันที่ 9นะครับ
นี่ก็คือ 9นะครับเป็นเมี่ยงเป็ดพลวองนะครับ
เมียงเป็ดเมียงห่าน
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ครับใส่น้ำมันนิดนึงนะครับ
ใส่น้ำมันนิดนึงนะครับ
ระหว่างนั้นผมก็จะรอนะครับ
อันนี้เป็น คั่วกลิ้งห่าน
วอลวองเสร็จพอดีนะครับ
ร้อนไหมครับ
นะครับ
ไม่เล่นละ
แป้งโวลวองนะครับผม
ร้อยนะครับผม
ครับเป็นแป้งมินิพายของทาง
อันนี้
นะครับก็จะ
ฝรั่งเศสเขานะครับ
ซื้อสำเร็จรูปก็มีค่ะ
แข็งแรงมากครับสังเกต
ก็จะเลือก
มากฮะดูไหม
ข้อมือนะฮะแน่นมาก
ความเร็วแกเท่าเดิม
ไม่ต้องปิดฝาใช่ไหมพี่นี้
ไม่ต้องครับผม
ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเมนู โอ้โห ตำนาน
และนี่คือเมนู9ตำนานวิหกเพลิง เนื้อห่านที่ถูกรังสรรค์เป็นอาหาร9สไตล์ที่ใช้ทุกสัดส่วนของห่านมาปรุงแต่งอย่างลงตัวเป็นเมนูระดับสวรรค์ที่ทั้งครบอรรถรสและอร่อยเหาะซะเหลือเกิน
เป็นการประดิษฐ์เมนูที่สร้างสรรค์จริงๆนะครับผมเอาละครับตอนนี้ก็มาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะครับผมอ่ะเริ่มชิมกันได้เลยครับ
ทานแล้วนะครับ
เลย
รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกว่ามันเป็น อาหารที่
พิเศษ
สุดยอดมากๆแล้วก็โดยเฉพาะ ในการประดิษฐ์ของเชฟวิลาศนะฮะในเรื่องของการ create ออกมาเนี่ยผมถือว่าเราใช้เวลาน้อยมากแล้วสามารถทำให้ครบ9อย่างได้ ผมว่าวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นแชมป์ต่อจากพี่ฉีครับผม
อาจารย์
น่าจะเป็นแชมป์ต่อจากพี่ฉีเลย
ขนาดนั้นเลย พี่นาวครับ เป็นไงครับ
อร่อยมากค่ะพี่ชอบมากเลยค่ะ ชอบอะไรที่เขาวางสวยมาก
ชอบความสวยงาม
การความสวยงามเก่งค่ะ
การแต่งอะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่ค่ะทานแล้วก็แบบว่าไม่อยากจะทานเลย เพราะว่าเสียดายความสวยงาม
แต่ก็ต้องทานไปแล้วอร่อยไหมครับ
แต่ก็ต้องทานแล้วอร่อยมากค่ะ
มาถึงท่านประธานทั้งสองของเรานะครับผมประธานสรรหาของเรา
รูปทรงนะฮะหน้าตาออกมาดูดี create สมกับเป็น เชฟนักประดิษฐ์นะฮะแต่ว่าทั้งหมดที่ผมทานเนี่ยอร่อยหมดต้องหนักใจแทนเชฟกระทะเหล็กเราละครับ
โอ้โหครับผม สุดท้ายครับพี่อิงครับ
เขาสุดยอดจริงครับ
ครับ
โหจะบอกว่าเอาทุกส่วนเนี่ยมาทำแล้วก็9เมนูต่างกันสิ้นเชิงเนี่ยชอบมากเลยครับ ต้องบอกแล้วว่าสมแล้วเป็นสุดยอดเชฟนักประดิษฐ์จริงๆเลยครับ
มั่นใจไหมครับว่าจะสามารถเอาชนะเชฟกระทะเหล็กของเราได้
มั่นใจครับ
100%
100% ครับ
สุดท้ายแล้วครับก่อนที่จะไปเผชิญหน้ากับเขามีอะไรที่จะฝากถึงเชฟกระทะเหล็กของเราไหมครับ
ผมคิดว่ามีดของเชฟกระทะเหล็กนะครับ มันคงจะเก่าและบิ่นนะครับ วันนี้ผมจะทำให้มีดของเชฟกระทะเหล็กหักด้วยมือผมเองครับ
โอ้โห เจ็บเหลือเกินเอาล่ะการประลองยุทธในการทำอาหารนะฮะจะเกิดขึ้นแน่นอนในช่วงหน้าตอนนี้พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่กับเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ
สุดยอด ยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยนะคะ